และเช้านี้พบกับ พระเอกแห่งบ้านน้ำอารมณ์ครับพระเอก เขาคือพระเอกคนซื่อชื่อแป๊บซี่ครับ บ้านน้ำอารมณ์ส่งเข้าประกวดครับ
ค่ำคืนสำคัญ จัดงานไหว้ ครู พรั่งพร้อมทุกผู้ น้องพี่ เป๊ปซี่มาด้วย ช่วยให้ดี ขอกราบน้องพี่ ทุกผู้ รวมพี่รวมน้อง ปองดองคืนนี้ ผมทำหน้าที่ดีแท้ ทุกปีรวมกัน กับการพ่อแก่ ให้ความดูแล รับรู้ ลำลึกคุณครู รู้คุณคน จึงเลืองลุ่งสูงล้นศิวิไล ลิเกไม่เก่าเข้ามาช่วยด้วยใจ ให้เจริญวิไลเลิศหรู จะนึกสิ่งไหน ได้ทุกระดับ ผมน้อมกายลงกราบ แฟนดู ผิดพลาดไปบ้างขอกราบสมาภัยด้วยนะครับสวัสดีพี่แม่ ตะพานหินด้วยนะครับมาจากกำแพงเพชรเนาะ นำเราเอง องค์นรังสรรค์ เสด็จพี่ ชัยสิทธิ์ วันนี้3 โมงเช้า เสด็จพี่ชัยสิทธิ์ให้ขึ้นเฝ้าไม่รู้มีอะไรขึ้นเฝ้าเลยจะดีกว่า ตั้งใจหมายเดินทางสู่โลกกว้างอันยาวไกล ชีวิตจะสดใส เมื่อสิ้นไทยไม่เสื่อมสิ้น เสียงดวงก้มหน้าเดินจะมัวเขินทำเมินมินชีวิตของศิลปินไม่เคยสิ้นความสดใส ไปเลยจะดีกว่า